สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ศิริพาเข้าครัว เราจะมาแชร์เรื่อง วิธีทำอย่างไรให้เรา ทำหัวปลีให้มีความขาวสด สวย กรอบ นี่คือหัวปลีที่เราได้ไป ลวกแล้วขาวจั๊วะ สิ่งที่พี่ศิริเตรียม มีหัวปลีหนึ่งหัวสดๆแบบนี้ นี่นะคะ เราเตรียมมาสดๆ และมะนาว2ลูก นี่ค่ะ มะนาว2ลูก เดี๋ยวเรามา เริ่มทำ และแชร์วิธีการทำไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นพี่ศิริจะผ่ามะนาวก่อน
ผ่าหัวปลี
ผ่ามะนาวมาแล้ว1ลูก แล้วก็จะ นำหัวปลีออกมา ผ่าเป็น4ส่วน ผ่าตามยาว แบบนี้ ถ้าเราผ่าหัวปลีหั่นออกมาแล้วจะมียางจากหัวปลี น้ำยางจะทำให้หัวปลีดำนะ ก็คือยางกล้วย ยางกล้วยจะดำ วันนี้เมื่อเราผ่าหัวปลีเห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีคราบดำๆอยู่บนหัวปลี นี่นะคะ เราก็ไปเตรียมน้ำมา จากนั้นก็บีบมะนาว ลงไปที่หัวปลีแบบนี้ บีบลงไป น้ำมะนาวจะมีความเป็นกรดรสเปรี้ยว นะ ก็จะช่วยล้าง คราบยางของ กล้วยที่อยู่ใน ดอกหัวปลี ก็จะทำให้หัวปลีมีความขาวสด ถ้าเรากินสดหัวปลีก็จะขาวกรอบ แต่ถ้าเราจะนำไป ต้มลวก แกง ชิ้นของผัก หรือจะเป็นหัวปลีที่เราหั่นไว้ นำไปแกงก็จะขาวไม่ดำ เราจะให้เพื่อนๆเห็นชัดๆว่าเราบีบน้ำมะนาวลงไป นะเปลือกมะนาวไม่ต้องทิ้งนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ยังดำอยู่เดี๋ยวเราจะแชร์ให้เห็นชัดขึ้น เราบีบลงไปแบบนี้ และแช่ลงไปในน้ำ คราบสีดำๆที่ ติดอยู่กับเนื้อของดอกหัวปลี ก็จะจางหายไป นี่เป็นวิธี เคล็ดลับของภูมิปัญญาชาวบ้าน เราก็ได้นำมาแชร์กับเพื่อนๆ ซึ่ง บางครั้งเราไปซื้อ จากร้านที่ ทำอาหารขาย เราไปเจอที่เขา ลวกหัวปีหรือแกงหัวปีดำๆ ซึ่งเขาอาจจะยังไม่รู้วิธีว่าจะต้องทำอย่างไร เราก็นำมาแชร์สำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะ ก็จะได้เพิ่มความรู้ เป็น วิชาทานให้กับเพื่อนที่ยังไม่รู้ คนที่รู้แล้วก็แชร์ต่อนะคะ หัวปีก็จะขาว ขาวจั๊วเลย ถ้าเราจะนำไปลวกเราก็ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้ ใส่น้ำลงไปประมาณ1ลิตร ต้มน้ำเดือด น้ำต้องเดือดให้ร้อนนะ นี่คือน้ำเดือดความร้อน เต็มที่แล้วใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วให้ใส่ชิ้นหัวปลีลงไปเลย สำหรับ คนที่จะทำกินและทำขายนะ บางทีบอกว่าลวกหัวปลีแล้วดำ ไม่น่าทาน ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ สำหรับคนที่ ประกอบอาชีพที่ทำขาย ก็ลองใช้วิธีนี้นะ หัวปีก็จะขาวสด แบบนี้ นี่ค่ะ ขาวสวยนะ ก็น่าทาน สำหรับคลิปนี้ เป็นวิธี ที่จะปรุงอาหารและวิธีที่เราจะใช้เคล็ดลับในการปรุงอาหารแบบง่ายๆ เป็นวิธีบ้านๆ พี่ศิริก็นำมาแชร์ ขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าเราจะมาแชร์และทำเมนูอร่อยๆ อะไรให้กับเพื่อนๆ ได้ enjoy กับเรา สวัสดีนะคะ